ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง2015นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าวันนี้จะเป็นช่วงเช้ามืดของวันอังคารนะครับ อัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็น L3608 DT นะครับ ตัวนี้รถไล่นะครับ แต่ผมซื้อมาตามสภาพนะครับ ตัวนี้ผมมาแยกเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขายเป็นคันก็ได้นะครับ แต่เรื่องขายเป็นคันเนี่ยผมขอตรวจเช็คว่าเครื่องจะสมบูรณ์ไหมเกียร์สมบูรณ์ไหมท้ายสมบูรณ์ไหม แต่นี้ผมมาลงคลิปเพื่อแยกเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ครับสีสันถือว่าเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับ ไปด้านหน้าก็แยกนะครับ ผ่าน5เรือนผ่าน6ก็แยกครับ ของตาช้างนะครับ นี่ครับท่อนท้ายก็เนียนๆรถไล่นะครับ เขตโคราชบ้านเรานะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถ L3608 ลองโทรหาผมนะครับ หรือคนที่มี L3608 3008 นะครับ อยากได้ชิ้นไหนนะครับ ลองโทรถามผมนะครับ ผมแยกได้ทุกชิ้นนะครับ ถ้าราคาได้นะครับ 095 424 9698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ นี่ครับ ผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ รถไถเต็มคันครึ่งคันค่อนคัน แยกชิ้นส่วนได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นแต่คนละราคานะครับย้ำนะครับ แต่คนละราคาอะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับจำพวกคูโบต้าและรถเมืองนอกนะครับ 0848821716 นะครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะรู้ข่าวสารของร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 เพียงแค่ท่านกดติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok แล้วก็เหลียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ท่านจะรู้ข่าวสารดีๆ ของ Sarot Thodsaporn หรือร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ว่ามีรถไถรุ่นไหนเข้ามาบ้าง เก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราและอีกหลายๆยี่ห้อนะครับ นี่ครับในโซนนู้นก็จะมืดหน่อยนะครับ แยกทุกชิ้นส่วนนะครับ ขออัปเดตตัว L3608 ก่อนนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบพระคุณครับ